โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะพี่หวานจะมาเล่น Roblox ให้ทุกคนดูนะคะทุกคนซึ่งชื่อ map ก็คือ All of Us Are Dead นั่นเองค่ะทุกคนก็คือมัธยมซอมบี้นั่นเองซึ่งมัธยมซอมบี้นะคะทุกคนเป็นหนังที่แบบว่าดังมากๆเลยเกี่ยวกับแบบว่ามีการแพร่เชื้อเกี่ยวกับโรคระบาดซอมบี้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนโอ้แบบเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจมากเลยทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำการกำจัดบอสกันนะคะทุกคนเลยแบบว่าโคตรตื่นเต้นเลยทุกคนแต่ก่อนจะไปดูคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะทุกคนยาฮู
โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมและหมูและไม่อยู่ผมไปต่อครับ
เราอยู่แบบจริงใช่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ก็อันนี้เราก็อยู่ใน map มัธยมซอมบี้นะทุกคน
ใช่แล้ว
คือทุกคนจะสังเกตนะว่าจะมีปืนอยู่หวานมีปืน
ใช่
crossbow ใช่ปะ
ใช่นี่มีอยู่
หวาน นี่แหละคือแกสามารถยิงซอมบี้ไปเพื่อเก็บ energy สีฟ้าเห็นปะมันจะเป็นรูปไฟด้านขวามือ
แล้วเก็บมาทำไม
มาสามารถอัปเกรดปืนได้แบบอัปเกรดความแรงของปืนได้อะห้วานมันจะมีปุ่มอัปเกรดอยู่นะ
โอ อ๋อตรงที่อยู่กระดานใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ด้านขวาไงอัปเกรดได้
อ๋อ เห็นแล้วอู้ทุกคนดูดิ โอ้ยมี AK มี
นั่นแหละทุกคนในการนี้คือมันจะบอกว่าถ้าคุณเอาชีวิตรอดได้ถึงหนึ่ง้แบบว่าประมาณกี่วันกี่วันเนี่ยคือมันจะได้ปืนตามที่กระดานนี่บอกเลยแต่ว่าถ้าตายอะของจะหายหมดเลยหวาน
M4 ด้วย โอ อืม อุ้ย
ก็คือเราจะเอาชีวิตรอดถึง 14วันนะครับซึ่งมันอัปเดตใหม่ก็คือมี
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
quest เราทำนะทุกคนเนี่ย daily quest อะทุกคน
อืมอืม
มันบอกผมว่าถ้าผม kill ซอมบี้ได้120ตัวผมจะได้8ไฟอะ
อ๋อ
ซึ่งระหว่างเราแก
แล้วนี่โอ้โหเยอะนะเนี่ย
เขาได้ปืนพกมาด้วยนี่หวาน
เอ้าแกไปแอบเล่นตอนไหนเนี่ย
นี่คือปืนพก ไม่ได้แอบเล่นเขารอแกอยู่แกก็ map ช้ามาก
อ่าฮะ
ไปหวานเราไปล่าซอมบี้กันดีกว่า
ได้เลยโอ้ทุกคนเอ้ย
นี่คือซอมบี้มันเนี่ย
ไม่ใช่นี่คนซอมบี้ที่ไหนมาถือปืนวะ ไหนยังไม่เห็น spawn เลยอะ
เฮ้ยหวานได้ไม่เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหทุกคนยิงเลยแล้วกันอู้
เฮ้ยหวานมีซอมบี้หน่วยสวา
การตัวโคตรใหญ่
หวานถอยเร็วถอยมาเร็วเดี๋ยวมันแกตายเลย
อ้าอ้า
ที่รักขึ้นไปบนกล่องนั่นซะเพราะซอมบี้รู้สึกมันจะขึ้น
ช่วยด้วย
กล่องนั้นไม่ได้
ทำไมจะขึ้นมาไม่ได้ละการมันกำลังไล่เขาอยู่
หวานไม่ดี
ทุกคนควักปืนออกมาทุกคนระหว่างได้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะเอ้ยเนี่ยมันอยู่ข้างบน
โอ้ ตอนนี้มันไล่ผมตอนนี้มันไล่ผมโอเคมันติด
ฮึบกายเดี๋ยวเขายิงเอง
อยู่โอเค
เขายิงเอง
รู้สึกว่ามันน่าจะได้
ฮึบ มันยิงรัวไม่ได้ว่ะ
น่าจะได้แล้วไฟเยอะนะมันมี reload ไงหวาน
โอเค
นี่ไงผมฆ่ามันได้แล้ว
โอเคโอเค
มันมีเลเวลทุกคนเลเวลเราสามารถอัพได้นะครับ
โอ้ทุกคนดูดิโคตรเยอะเลยทุกคนอ้วต้องขึ้นก่อนว่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนเหมือนเราอยู่ในหนังเหมือนเราอยู่ในแบบซีรีส์เลยอะทุกคนตอนเนี้ย
ใช่ทุกคนอู้แต่เราต้องอยู่ตรงที่ปลอดภัย
แต่ซีรีส์คือ มันฆ่าซอมบี้ไม่ได้สักตัวเลย
ใช่
แล้วก็ไม่มีปืนด้วยนะครับ
คนอุ้ย
นี่
ยิงก่อนยิงก่อนถ้าว่าเราลงไปข้างล่างจะตายไหมเนี่ย
แล้วก็จะเอาชีวิตรอดถึงวันที่ 14นะครับรู้สึกว่าจะน่าได้เป็น sniper เหรอ
นี่แค่วันแรกยังยากเลยอ่ะการแกดูดิ
นี่ครับมี crossbow ด้วยครับทุกคน
นี่เน่นี่เน่
crossbow รู้สึกจะยิงแรงกว่านะ
บอส spawn เอ้ยบอสโดนฆ่าแล้วบอสคือใครวะบอสคือคนไหนวะ
บอสโดนฆ่าแล้วบอสจะน่าจะ spawn ด้านล่างนะหวาน
อ๋ออย่างนี้นี่อ๋อแปลว่าเราลงไปข้างล่างได้ดิ
โอ้โหมันมีซอมบี้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ทุกคนดูดิมันกำลังไล่เพื่อนเราอยู่
ไอตัวเสื้อแดงๆอ่ะเลือดมันจะน้อยหวานแต่ว่ามัน
ได้เลย
จะวิ่งเร็วมาก
อ้าการ
โอเค
ทุกคนมาโดนบอสมาโดนไอ้ตัวใหญ่ไล่
โอเค รู้สึกว่าถ้ายิงหัวมันจะแรงขึ้นนะหวาน
นี่แน่
พยายามยิงที่หัวไว้มันมีซอมบี้ตัวเตี้ยด้วยซอมบี้คนแคะหวาน
ได้เลย ทุกคนอุ้ยทุกคนมากันทุกคนกำลังโดนกัด
อย่าตายนะหวาน
เขากำลังโดนกัดแท
มันมีเลือดอยู่มันมีเลือดอยู่ด้านซ้ายมือ
้ อ๋อโอ้นี่ไงเลือดมันเพิ่มเองอ๋อ
เราต้องอยู่ที่สูงขึ้นไว้แล้วก็วิ่งจุกอ่ะ
โอ้ทุกคนทำไมไม่ว้า ยิงยากจังเลย
ปกติซอมบี้มันจะ spawn ด้านล่างนะครับแต่ว่ามันวิ่งมาด้านบน
ใช่
หวานรอดไหมเนี่ย
ทุกคนช่วยด้วย อ๋อนี่ไง
อยู่ไหน
ดีไม่เป็นไรน้องเขาช่วยอยู่
อ๋ออยู่ด้านบน โอเคโอเค
นี่ไง โอ้ทุกคนปืนนี่มันค่อนข้างจะยิงยาก
นี่ไง
พอสมควรการเข้ามา
headshot headshot
ช่วยแล้ว
headshot headshot เขาจะอยู่ด้านบนแล้วกันหวานเพราะดื่มเป็นราชา
เฮ้ย ว้าทุกคนมาโดนขวัดโดนขวัดโดนแทะ
ขวัดอะไรขวัดคืออะไรหวานขวัดคืออะไร
แบบ โดนควานโดนขวานคือแมวขวานอะ เขาใช้คำไม่ถูกเหมือนกันเอ้ยเหมือนตัวเล็กจะขึ้นมาไม่ได้นะการ
ควรขวัดอะไรวะ
มันเหมือนกันแล้วนะ เหมือนตัวเล็กจะขึ้นมาไม่ได้แต่ตัวใหญ่ขึ้นได้
ตัวใหญ่ก็ขึ้นไม่ได้นะเดี๋ยวดิ
ตัวใหญ่ขึ้นได้เขาโดนมันไล่มาหลายรอบแล้ว
มันไม่เห็นจะขึ้นได้เลยเห็นไหมเนี่ยมันติดอยู่เลยเนี่ย
มันขึ้นมา 2 รอบแล้ว
เนี่ยมันโดนอันนี้อยู่นะเนี่ยมันติด stuck อยู่เนี่ย
ไม่ตัวเล็กอะขึ้นไม่ได้ตัวใหญ่ขึ้นได้ไอตัวที่มัน
รู้สึกว่าถ้าเที่ยงคืนขึ้นไปมันน่าจะแบบไม่มานะน่าจะแบบขึ้นมาใหม่อ่ะ
เหมือนสว่าน ยิงยากจัง ทุกคน reload โคตรนานอะ เฮ้ยนี่ไงได้มาแล้วบวก 2
นี่นี่นี่ ตายตายตาย
ฮึบฮึบแต่ต้องเล็งหัวเท่านั้นทุกคนหัวเท่านั้น
อ๋อมันต้องฆ่าให้ครบ10ตัวมันถึงจะได้บวกมา
อ๋ออุ้ยเขาฆ่าถึง10แล้วเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเลยโดนฆ่าแน่โอเค
เขาจะเก็บไฟไว้แบบไว้อัพแบบไว้อัพแบบอันนี้แล้วกันไว้อัพแบบเยอะๆอะ
ตอนนี้หมดแล้ว อุ้ยการอู่ตรงนั้นโคตรเยอะแกดูดิ
ทำไม quest เขามันไม่ทำให้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเขาก็ kill ซอมบี้ไปนะ อ๋อมันบอกให้เรา
ตัว
kill with shotgun with pistol
อ๋อมันต้องมีปืนของมันด้วยเหรอ
ใช่มีปืนของมันด้วย
จะมาช่วยแล้วเจ้าพวกเด็กทั้งหลายเนี่ยทุกคนอู้ทุกคน
เราจะช่วยเธอเองไม่ต้องห่วง
เราแบบ headshot อะ headshot รัวๆทุกคนไม่อยากจะพูด
ที่รักเราลองไปตะลุยโรงเรียนดีไหม
ได้เลยแต่ว่าแค่ข้างบนแล้วก็จะตายแล้วกัน
ที่รักตามก็มา
แกคนไหนแกอยู่ไหน
ด้านหลังเนี่ยก็เป็นหมาเนี่ยดูง่ายจะตายด้านหลัง
ไหนวะ
เฮ้ยเราอยากล้างไหมเนี่ยล้างอ่ะ
หลัง
ล้าง
การช่วยเขาก่อน นี่เนี่ยทุกคนมันล็อกเป้าหวานว่ะแต่ว่าขออนุญาตยิงหัวมันก่อนนะคะทุกคน นี่เน่ตายไปซะทุกคนรู้สึกว่าไอ้หน่วยสวัสดนี่มันจะฆ่ายากมากเลยเพราะมันตัวมันใหญ่เลือดมันก็เยอะ
นี่ตายตาย มันเลือดเยอะ
ใช่ใช่นี่ไม่เห็นไหมการมันขึ้นไปอุ้ยการมันขี่หัวเพื่อนอยู่
อะไรอ่ะ
การมันขี่หัวเพื่อน
โอเคมันรักแล้วหวานเขาว่าเราต้องรีบหนีอะไรหวานตามเข้ามา
ได้เลยย่าการอยู่ไหน
ตามเข้ามา ด้านหลังกระโดดมาแล้ว
โดดเลยเหรอโดดจะตายไหม
ตามช้าชิเป่ง
เฮ้ยทุกคนไม่ตายเฉย
นี่รักดูด้านล่างสิมันมีซอมบี้เยอะมาก
โอ้ โหการนี่แกพาเรามาตายนะนี่แกรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ตายไม่ตายเราสามารถวิ่งจุกได้หวาน
การมันมีตัวไม่สมประกอบด้วยเขามาช่วยแล้วกันนี่เน่นี่เน่อุ้ยรู้สึกว่าตัวนี้มันจะฆ่าง่ายไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย
นี่นี่
อุ้ยการมันยังดิ้นอยู่เลยการมันยังดิ้นอยู่เลย
อันนี้ก็ตายแล้วเนี่ย นี่แล้วศพกระตุก
<laughs> นั่นแหละเหมือนมันยังไม่ตายเลยทุกคนเฮ้ยเขาได้ปืนแล้ว
อ๋อนี่ไงเน็ตเดย์ ที่รักเขาได้ปืนมาสามกระบอกแล้วเขามี
อ๋อนี่คนนี่หว่า
ปืนที่มันแรงมากๆน่าจะเป็น
ไหนไหน
Desert Eagle
เขาได้แต่ปืนพกมา
กดคลิกขวาเพื่อเล็งได้อะแฮะ
ใช่ใช่ใช่
วันแล้วก็อยู่ในที่โรงเรียนอ่ะ
เราต้องเข้าไปในโรงเรียนแล้วแหละงั้นน่ะเราจะได้ไปตะลุยกัน
นี่นัดละ 30
ว้ายมาตรงไหนเนี่ย
<laughs> อย่าตายนะหวาน
ไม่ตายหรอก easy
ถ้าเราตายให้เราวิ่งหนีโอ้ยไม่นะก็ต้องค่วร
นี หูการโคตรเยอะเลยการแกอยู่ไหนเขาปกป้องเกง
ที่รักก็ว่าแกต้องปกป้องตัวเองนะเพราะว่า
มันโคตรเยอะเลยอะทุกคน
เขาว่าแกน่าจะอ่อนแอกว่าเขา
ไม่เขาไม่ได้อ่อนแอ
นี่เขาไล่ยิงหัวเขาลากหัวคมๆ
หูการตัวใหญ่ขึ้นมาโคตรได้ทุกคน
โอ้ยบ้าบ้าหมูอะไรบ้าบ้าบ้าบู
ทุกคนมันล็อกหวาน
ที่รักก็เห็นซอมบี้ต่อตัวด้วย
ว้า ซ้าย มาดีมาดีมาดีนำลามาดีนำลา
ไอ้นั่นคนหรือซอมบี้ไหนน้ำลา
นำลาตายไปแล้วนำลา
น้ำลาเป็นซอมบี้เออมันมีไอ้นี่แบบว่าไอ้นั่นอะไอ้เซียวบี้อะเซียวบี้อะ
ใช่ ไอ้มันชื่ออะไรวะ เอ้ยกันนี่แหละเซียวบี้
ไอกวีนำ
<laughs> ไม่มีว่ะ อุ้ยอุ้ย
เซียวบี้อะว่ะเซียวบี้อะ
เหมือนมันจะมีแต่พวกลูกกระจอกนะทุกคน
อะไรอะฟ้าซอมบี้สปาว
คืออะไรอ่ะซอมบี้ที่วิ่งเร็วๆเหรอ
เออ ใช่
หรือว่า
ไหนไหนอะ
ตรงนู้นเหรอ
นั่นหรือเปล่ามันมีสัญลักษณ์ด้วยอะดูดิ
โอ้ยโอ้ยไหนวะ
ในอาคารนะเห็นสัญลักษณ์แดงๆปะ
อ๋อเอ้ยน่าจะใช่เขาว่าใช่แน่เลย
ที่รักมันหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรที่ไม่ใช่หน้าหนาว
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย เอ้า กัน ทำไมมันมีคนที่เป็นซอมบี้ด้วยอ่ะหรือว่าโดนกัดเยอะจนเป็นซอมบี้เหรอ
ไหนอะ
เมื่อกี้อ่ะเขาฆ่าไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันแบบเป็นคนเลยอ่ะแต่ว่าแบบเป็นซอมบี้อ่ะ
อันนี้เขาไม่รู้แฮะหรือว่ามันจะมี
โอ้
game pass เป็นซอมบี้ทุกคน
เอออาจจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคนมันน่าสนใจนะ
ที่เราลองขึ้น ไปข้างบนไหมเขาอยากรู้ว่ามัน
ได้เลยเขาอยากรู้ไอ้ตรงแดงๆอุ้ยการแกเห็นป่ะเงาแบบซอมบี้เดินข้างบนอ่ะโคตรเยอะเลยอ่ะ
คืออะไรอะไอ้แดงๆอะ อันนี้แบบว่าซอมบี้น่ะคนนั่นน่ะ
การข้างหลังการระวัง
โอ้ยหวาน
อุ้ยดีนะเขาฆ่าก่อน อุ้ยนั่นไงการแกเห็นป่ะที่มันเดินอยู่อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ลากหัวคมๆโอ้ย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 
ตรงที่อยู่ตรงหน้าต่างใช่ใช่ใช่
อ๋อนั่นไง เออมีคนที่เป็นซอมบี้ด้วยอ่ะ
เซียวบี้การเซียวบี้
หรือว่า มันสามารถเลือกได้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไอ้นั่นมันเป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะทำไมมันเหมือนคนเลยอ่ะไอ้สัญลักษณ์แดงๆอ่ะ
หรือว่าคนที่กลายเป็นซอมบี้เหรอ หรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ซอมบี้ที่คนอาจจะเป็นคนที่กลายเป็นซอมบี้
โอ้โหหน่วยสวาทสปาด้านหน้าเราเลยอ่ะ
โอ้ทุกคนโอ้แล้วมันเดินหมุนหมุน
ยิงมัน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 
มาดีโอ้ทุก คน
Walking Dead Walking Dead
โอ้หวานโดนล็อก
ตื้อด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 ื้อ
มาดีลากหัวคมคมว้าใบโรบอก นี่เนี่ยมาดีว้าอากัดโอ้โหโดนกัด มาดี
อืม
แหมแกลองไปสู้กับตัวข้างบนปะ
คมคม ไป
ไปกันดีกว่า
ยังไงมันคืออะไรอ่ะ
เราจะทำไงให้มันลงมา
มันคือบอสหรือเปล่า
ไม่ใช่บอสไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่า
ดูดีมันเป็นรูปหัวกะโหลกอ่ะเห็นไหม
เราต้องฆ่าตัวข้างล่างก่อนวะเพื่อเคลียร์เอ้ยมันกระโดดไม่หยุดเลยอะมันมีชีวิตเปล่าวะ มันแบบมันมีความนึกคิดเปล่าวะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 อะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงคนที่เป็นซอมบี้อ่ะอุ้ยแป๊บนึงการโจเขาว้าคนที่เป็นซอมบี้
เอ้ย มันโดนกัดมาไปแบบว่ามันกลายเป็นซอมบี้อะหวานดูดิ
ใช่น้องเขาเองอ้าวนี่มาอาการเขาเลือดเจ็ดโอ้ยดีนะ
ไม่นะไอ อย่าตายนะหวาน
โอ้ย ดีนะเลือดที่มันฮิวเองได้ด้วยทุกคน
มันกลาย มันกลายพันธุ์เหรอ
น่าจะใช่น่าจะแบบโดนฆ่าจนตายหรือเปล่าแล้วกลายเป็นซอมบี้เองอ่ะ
เอ้ยนั่นก็เป็นซอมบี้เหมือนกันนะไอหัวกะโหลกเขาจะไปฆ่ามันสิมันคือตัวอะไรเอ่ย
เออว่ะน่าจะเอ้ยนี่ไงฟ้าซอมบี้บอส
อ๋อมันคือฟ้าซอมบี้เออถูกแล้วเป็นไงล่ะ
อ๋อซอมบี้ที่วิ่งเร็วๆไง
นูบนูบตายไปสินูบนูบ
อุ้ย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 
นี่เป็นไงไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์
เฮียคนที่เป็นซอมบี้ What the fuck คนที่เป็นซอมบี้
ไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์ หวานแล้วมันก็เป็นซอมบี้นะหวานถ้าชีวิตจริงแกเป็นซอมบี้ก็คงจะแบบตายก็
ว้าการเขาจะฆ่าแกเองแหละถ้าแกเป็นซอมบี้
ที่รักถ้าแกเป็นซอมบี้ก็คงจะตายตามแกเพราะเขารักแกมาก
การเขาจะฆ่าแกคนแรกเลย
หวานแกแม่งโหดร้ายมาก
ไม่เพราะว่าเราทิ้งกันไม่ได้ไงแหม
แหม
<laughs> มันไม่มีบอส spawn แล้วเหรอ
ไม่รู้สิ
เจ้าอยากเจอบอสอีกอ่ะยังไม่ได้ฆ่าบอสเลย
เราจะเดินเข้าไป เราจะเดินเข้าไปข้างบนแล้วกัน
เอาดีเอาดีเราจะแบบเขาเรียกอะไรฝ่าฝูงซอมบี้ไป
ถ้าได้ปืนแบบว่าปืนแบบ
โอ้ทุกคนเลือด
เนี่ยแบบ ปืนรัวน่าจะมันกว่านี้
เขายังไม่ได้เลยอ่ะทำไงให้มันได้วะอ้า
หวานระวังนะในนี้มัน
การเขาโดนขวัด
โดนการพยา
การ
เลิกพูดคำว่าขวัดแล้วหวานเอ้ยไอเซียวบี้
เขาโดนขวาน
ตายไปแล้วเซียวบี้
อ้า ช่วยด้วยทุกคนโดนทั้งหน้าโดนทั้งหลังอ้าช่วยด้วย
ซอมบี้ที่มีความคิดซอมบี้ที่มีความคิดหวานมาเร็ววิ่งจุกวิ่งจุก
ช่วยด้วย มาดีมาดีหัวคมๆทุกคนหัวเน้นหัวเท่านั้น ทุกคนถ้าระวังหน้าก็ยังโดนหลังอะคิดดูแล้วกันอ้า
หัวเป็นหัว
ที่รักช่วยด้วยเขาโดนลุม
ที่เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
การอยู่ตรงสนามดูดิมันโอ้ FC โคตรเยอะการ
อุ้ย หวานมีเยอะมาก
FC โคตรเยอะ
มีเยอะมาก
อ้า ช่วยด้วย FC โคตร
แล้วก็มาช่วยกันแล้วหวานหวานก็มาช่วยกันแล้ว
กา ร
หวานก็มาช่วยกันแล้ว
มัน การทำไมแกเป็นเซียวบี้เนี่ย การแกต้องมาช่วยเขาสิ
ที่รัก ที่รักก็ขอโทษที่รัก ที่รักก็จะพาแกไปอยู่ด้วยมานี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจุก
มานี่มานี่
จุกจุก
ที่รักอ้า
การตายกัน
ที่รักก็กลับที่รักก็กลับไปเป็นคนอ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่แล้วก็กระโดดไปช่วย
แกเขาจะเอาแกไปอยู่ด้วย
เขาจะกระโดดไปช่วยนะ ปืนหายหมดเลยอ่ะ
ไม่นี่แกเป็น เซียวบี้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นคนแล้วหวานหน้าหลังหวานหน้าหลัง
อย่ามาแกล้งเขา อ้า ว มาดีอุ้ยอุ้ยทุกคนหัวเน้นๆหัวเน้นๆการแกเป็นซอมบี้ได้ไงอ่ะ
ก็เขาเปลี่ยนฝั่ง
โอ้ทำได้ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ ถ้าเขาสัญญาแล้วเขาเป็นซอมบี้เขาจะฆ่าแกคนแรกว่ะเขาก็ยิงอยู่ ไม่เขากำลังยิงอยู่ ว้า
ที่รัก
เขายิงอยู่การเขายิงอยู่
ที่รักที่รักอย่าเป็นซอมบี
การช่วยด้วยวู้
้ที่รัก ถ้าหวานได้แกเป็นซอมบี้ก็จะฆ่าแก
ไม่นะนี่ฉันเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย
มาสิไอ้ซอมบี้หวาน
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าการจ้าการจ๋าการอยู่ไหนจ้า การอยู่ไหนจ้าการจ๋าการจ๋าการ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  ว้าฮ่าฮ่าฮ่าการเขามาช่วยกันแล้วอ้าว
ตายไปดิ
ไม่
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน
เย
ก็เป็นยังไงกัน้บ้างครับสนุกกันหรือเปล่าถ้าทุกคนอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับผมเล่นกับเพื่อนได้เลยทุกคนสนุกมากครับ
เย้ อ่าใช่ครับ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนที่อยู่กินนะครับอย่าลืมกดไลค์พี่หวานกด sub พี่หวานด้วยครับเจอกันครับบ๊ายบาย
ครับ ยาฮู